สวนนงนุชเมืองพัทยากับการพัฒนาไม่สิ้นสุด แหล่งเรียนรู้ของเมืองไทย สวนนงนุชพัทยา สวนสวรรค์แห่งภาคพื้นเอเชีย สวนที่มีการพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุด และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าศึกษามากที่สุดในประเทศไทย โดยคุณโต้ง กัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นนักพัฒนาที่ติดอันดับท๊อปเทนของโลก เพราะสวนนงนุชแห่งนี้ คือหนึ่งใน10สวนที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย จึงเป็นสิ่งบ่งบอกให้รู้ว่า สวนนงนุชแห่งนี้มันคือสวนสวรรค์ที่มีความสวยงามและลงตัวที่ดีที่สุด จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้ จึงได้มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนนิสิตนักศึกษา และเยาวชน ต่างเข้ามาเรียนรู้กันมากมาย ทั้งนี้เป็นเพราะคุณโต้ง กัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุช ที่ได้ทุ่มเทและพัฒนาสวนนงนุชให้เป็นที่ประจักษ์กับสายตาของผู้ที่ได้พบเห็นมากที่สุด ท่านเป็นคนที่ไม่เคยอยู่กับที่ จึงทำให้สวนนงนุชเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้สวนนงนุชแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์ค เป็นจุดเช็คอินที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย ท่านสามารถมาเที่ยวได้ทุกวัน ได้ทุกเดือน และได้ทุกปี ในพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ เพราะในทุกพื้นที่ของสวนนงนุชแห่งนี้ คุณโต้ง กัมพล ตันสัจจา ท่านได้เนรมิตหุบเขาไดโนเสาร์มากกว่า 1,200 ตัว ปรับพื้นที่ต่างๆ อีกทั้งการแสดงนงนุชโชว์ หรือการแสดงความน่ารักของช้างแสนรู้ ทุกอย่างได้มีการปรับปรุง และพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สินชัย พัชรธนาภรณ์ เรียบเรียง วลิศรา ทินนา News 108 รายงาน
สวยที่สุดในโลกสวนนงนุชเพียงหนึ่งเพลินจากกรุงเท พถึงสวนนงนุชพัทยา
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ